เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับรายการ GASLOT นั่นเองครับผมอ่าตอนนี้คุณอยู่ในหน้าจอของผมนั่นเองครับผมอ่าส่วนวันนี้ก็ผมผมมีเขาเรียกว่าเรื่องจะมาประกาศนั่นเองครับผมอ่าเป็นเขาเรียกว่าทางผู้พัฒนาครับผมของทางล็อกของเกม Demon Fall นั่นเองครับผมอ่าได้เขาเรียกว่าประกาศอย่างหนึ่งมาเออซึ่งเขาเรียกว่า เออผมว่ามันแบบพิเศษมากๆเลยผมตื่นเช้ามาเจออะไรอย่างนี้แบบผมโคตรดีใจเลย เออแต่เราไปดูกันนะผมว่าจะมีประกาศอะไรออกมาครับ อ่าปุ๊บนี่ นี่นี่นี่ไหนล่ะ ไม่มี <laughs> โอเค ตรงนี้นั่นเองครับผมมาเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูนะ นี่โอ้โห เอ้ย เอาว่ะ นี่ผมตื่นขึ้นมาผมเห็นอันนี้ผมแบบโอ้โหตาสว่างขึ้นมาเลยทุกคน นี่เขาปักเขาลงประมาณตอนตีหนึ่งสี่สิบสองนั่นเองครับผมอ่า ได้มีประกาศมาบอกว่าเลือดอสูรนั่นเอง น้ำแข็งกับเลือดอสูรลูกศรครับผมอ่า จะเข้าภายในหนึ่งถึงสองวันนั่นเองครับผมอ่า นี่ one or two days ครับผมอ่านะเดี๋ยวผมขอเอาไปแปลนะทุกคน นี่เดี๋ยวแป๊บนึงขอหากันเอ้ยโอเคมาเนี่ย หลังจากที่ผมแปลครับผมอ่านี่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ อสูรมันมันจะมาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันครับผมและหลังจากนั้นในที่สุดการอัปเดตที่พวกคุณรอคอย ฉันคิดว่าปีศาจที่ใหญ่ที่สุด เฮ้ย ปีศาจอะไรวะที่ใหญ่ที่สุด มันผมว่าปีศาจที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือ โคคุชิโบครับผมอ่า กับ ปานตะวันน่าจะเข้าผมปราณจันทรากับปานตะวันน่าจะเข้า ในวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมหลังจากลงลงอสูรสองตัว ภายใน หนึ่งถึงสอง วันครับผมอ่าที่จะมาถึงนี้ครับผมอ่าก็คือมันจะลงอสูรสองตัวนั่นคืออสูรเลือดน้ำแข็งกับอสูรลูกศรนั่นเอง และหลังจากนั้นครับผมอ่าหลังจากนั้นการอัปเดตที่พวกคุณรอคอยครับผมก็จะมานั่นเองครับผมอ่าปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยเนี่ยที่เขาบอกมา จิตเค เอาว่า เอ้ย คน แค่เดี๋ยวแค่ดูจากภาพปกก็แบบสวยแล้วอ่ะเออผมมองมาดูภาพปกอ่ะดูดิ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับที่การมาบอก ข่าวล่วงหน้าครับผมว่าเฮ้ยจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่ ประมาณนี้ครับผมอ่า โอเค ก็คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะ โอเค คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย